สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับมาวินคนเดิมซึ่งในคลิปนี้เรามาเล่น The Doors กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้จะเป็น คลิปสุดท้ายในการเล่น The Doors แล้วนะคะผมนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเลย คำเตือนเกมนี้มีไฟกระพริบและเสียงที่ดังโปรดลดเสียงนะคะ เกมมีการซ่อมแซมกับถ้าใส่หูฟังให้ลดเสียงนิดนึง นี่อันนี้คำเตือนไว้ก่อนเลย เข้าตรงนี้ดีกว่า มันไม่มีใครเข้า เดี๋ยวออกก่อนออกก่อน โอเคผมเข้าดีกว่า ใครก็ได้คนนึงเข้ามาหน่อย สองคนอ่ะไม่พอ 7 6 5เข้าสิไม่เข้า จบ บ๊ายบาย3คน3เต็ม4เงินผมมีอยู่87 บาทเดี๋ยวเนาะดูข้างบนได้อะ77เดี๋ยวผมซื้อไฟแช็กก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจอห้องมืดเจอแมงสาบไม่ใช่ผมไม่ ได้หมายถึงแมงสาบนั่น คุณเป็นตัวปวก ไม่ นี่นะ กดเลยกดเลยกดเลยโอ้ คนรีบเปิดช้าจัง คนอยู่ไหมครับฮัลโหล พอดีผมจองที่ห้อง005นะครับ นี่เลยอ้าวโอ้ยรีบปิดอ้าวตายแล้ว ไปกันต่อเพิ่งมัวเสียเวลา ห้องที่2ตู้เต็มไปหมดเลยไฟ ห้องที่3ผมนึกว่ากระพริบว่าจะค้นหาของทำไม มันมีไฟแช็กอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็ดี อันนี้ตู้แค่เดียวนะซ่อนได้แค่คนเดียว อ๋อ เอ้ยนี่รูปอะไรอ่ะน่ารักจัง ผมเหลือ37 บาทแล้วว่าผมซื้อจริง ไฟแช็กเนี่ยไม่จุดได้ โอ้นึกว่าไฟกระพริบเดี๋ยว น่า จะมีฝนตกหนัก เอ้าล็อกอีกแล้วเหรอโอ้ย จริงๆเลย อันเนี้ยที่ผมเคยเล่นนะถ้าเวลาเราอยู่ห้องใกล้ๆกับไอตัวล็อกอะเราอาจจะเจอแต่บางครั้งเราก็อาจจะไม่เจอเอ้ยยังไงเจอแล้วเจอแล้ว สวย อย่างที่ผมบอกไปเลย1121คืออะไร ประตูหมายเลขเหรอคล้ายๆเลย นึกว่าไฟกระพริบ เอ้ย นึกว่าไฟกระพริบอีกแล้วโอ้ย หาเรื่องเยอะจริงเลยประตูล็อกอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ายเอาไฟฉายไฟฉายไฟฉายเออสวย นี่ไง เจอแล้ว อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้เออสวย ได้กุญแจมาแบบนี้ ก็คงต้องไข โอ้ยผีเฮ้ยอันนี้มาจริงอันนี้มาจริงซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อนเลยซ่อนซ่อนซ่อน มาจริงอันนี้มาจริง มาแล้ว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  จริง ไม่มีใครตายนะ ห้องที่13 14โอ้ ไม่น่าเลย โอเคเดี๋ยวผมรู้แล้วผมรู้ จึ๊บ สวย ห้องที่15อุ้ย ไอ้สายไฟป่ะ
ยังไม่ได้ไปซื้อเลยพี่ผมนี่ผมกลับ ซื้อกับข้าวให้ค่อยได้พาไป
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ไปซื้อที่ไทย มันก็เลยร้อนอ่ะ
อ๋อ พอดีไปเดินมามันก็เลยร้อน
เดินที่ไหนอ่ะ
อ๋อพอดีเดินอ่ะไม่ได้นั่งแท็กซี่
เหรอแล้วมาถึงนานหรือยัง
ใช่ ถึงนานแล้ว
ฮะ
ถึงนานแล้วอุ้ย
แล้วทำไมถึงเดินอ่ะ
ก็เพราะว่านักกี้เพราะว่ารถมันติดโอเคโอเค
แล้วนายมาด้วยไหม
โอเค นายกลับกับพ่อแม่ไม่ได้กลับกับนักกี้
แล้วนักกี้แล้วหนูกลับกับใครบ้าง
หนูกลับกับนักกี้คนเดียว
แล้วพี่มิวอ่ะ
พี่วิวอยู่บ้าน ซ่อนก่อนซ่อนก่อน เมื่อกี้ถ้ามีเสียงพ่อก็พอดีพ่อน่าจะโอ๊ยพี่มาพี่ของพี่ ก่อนก่อนก่อน ตรงไหนเนี่ยนี่ไง หุย ไฟแตกมาเลยนะ ไฟนี่แตก
แล้วกี้เขาแบกให้ไม่ใช่เหรอ
แบกให้ ห้องโถงทางเดินยาวพร้อมกับไฟที่ไม่โหลดเลยเองนี่ไม่ค่อยโหลดไฟหน่อยนะ
กี้ไปนานยัง
ไปนานแล้ว ห้องที่13ไป พี่ปะ ไม่มาไม่มาไม่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้
ลักกี้ครับ เฮ้ยเกสมีอะไรหรือเปล่ามีแต่เหรียญเอออย่า ซื้อไป
จะไปซื้อสายไฟกับพ่อไหมหรือจะอยู่บ้าน
อยู่บ้านสักพักนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปเลย เฮ้ยไม่มาใช่ไหม ไม่มาไม่มาเอ้ยไม่ใช่ด้านล่างห้องนี้ห้องนี้
ก็บอกกลับมาพรุ่งนี้ ป้าต้องรีบสอบ
ไม่วันนี้สอบผู้นำอย่างเดียว
อ๋อ
ทำได้ทำได้เพราะว่าครูเฉลยให้วัด เดินตรงไปก็จะเจอพอดี นี่ไง อุ้ยอุ้ยตรงหน้าตรงหน้าตรงหน้า เออสวย30แล้วเหรอ นี่จำไม่ได้เลย เฮ้ยมาจริงซ่อนซ่อนก่อนซ่อน
โอ้กินได้แล้วนี่
ใช่หนูไปเจอ
เอาแล้วทำไมเอามาใต้โต๊ะพีเจล่ะ
ก็ตอนนั้นน่ะหนูให้พีเจดูเพราะว่าพีเจไม่มีหนังสือแต่ว่าพีเจลืม หนูก็เลยไม่ทันดู ที่32
แล้ววันนี้ได้เรียนไหม ปวิน
อุ๊ยฮะ
ปิดฟังวันนี้ได้เรียนในเล่มนี้ไหม
ไม่
ตอนเรียนอ่ะ
ไม่ได้แคทจีนอย่างเดียว
อ้าวแล้วทำไมไม่เรียนเล่มนี้อ่ะครูไม่ได้สอนเหรอ
ไม่ได้สอนให้ แคทจีน
โอ้พ่อดีใจจังเลยอ่ะที่หลังหนูอย่าลืมอีกสิลูก
อุ้ย ครับ ครับพ่อ ลูกกับตา
แล้วทำไมพีเจไม่ได้ดูใต้โต๊ะเลยเหรอ
ใช่พี่เจนึกว่ามันน่าจะอยู่ที่ของหนู
แล้วพีเจมีหนังสือไหมเนี่ย
พีเจไม่พีเจมี
เอาแล้วทำไมเอาหนังสือไปดูอ่ะ
ก็ตอนนั้นอะพีเจลืมเอามาไงก็เลยจะขอของหนูลอกเอา โหทางเดินยาวแบบนี้ แน่นอน ผี ลูกอะ เอ้ยอะไรอะโทษทีนะคุณคือใครครับ ว้า รัด ทางไหนเอาทางนู้นโอ้ย เอาตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะมันไปทางโค้งหรือเปล่า ทางนู้นแหละสวย โอ้โห
อันนี้ไม่ใช่ของหนูอะหนูเอาไปทำไมอ่ะ
ทำการบ้าน
ไม่โอ้โหหนูไม่กวนพ่ออีกแล้ว วันนี้ดูนี่มันของใคร
อะไร
แล้วหนูไปหยิบของเขามาทำไมล่ะ
หยิบผิด
อืม
เดี๋ยวไปคืนให้ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
หนูไปยืมเขามาลอกหรือหนูหยิบผิดมาเนี่ย
หยิบผิดมา
แล้วทำไมหยิบผิดมาล่ะ
ลืมดู
โอ้โหแล้วเพื่อนจะทำยังไงเพื่อนเขาจะมีเหรอเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
อันดานี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
บ๊ายบายนะคะ